ไปไหนไปไหน รถไหมมีรถไหม เขตไม่ปลอดภัยตรงนี้นะ นาฟีมีคน ตอนนี้มีคนนาฟี นาฟีไปนาฟีไป นาฟีตรงนี้มีสลิงนาฟีตรงนี้มีสลิงนาฟี นาฟีมาหาเรานาฟีมาหาเรา ตรงนี้มีสลิงลง นี่นาฟีเร็วๆลงไปด้วยกันปะ นาฟีเร็วๆนาฟีอยู่ไหนนาฟีมาหาเราด่วนเลยเนี่ย นาฟีไปไหนเนี่ย นาฟีไหนนะ นาฟีจะไปไหนนาฟีต้องมาหาเราเดี๋ยวนี้เลย นาฟีมาหาเราด่วน เราไปนะนาฟีบ๊ายบาย อ๋อนาฟีอยู่ตรงนั้นนาฟีอยู่ตรงนั้น เออรู้แล้วนะ มีคนแล้วไงเรายิง คนนี้ตายแล้ว นาฟีอยู่ไหนนาฟีอยู่ไหน นาฟีอยู่ไหนนะนาฟี
จอยมึงเกมอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อะไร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  อะไร ชนะเหรอ นาฟีเล่นกันต่อ สนุกมากเลยอ่ะเย้ชนะแล้ว นาฟีอยู่ไหนนะ เราหานาฟีไม่เจอตอนนี้ เล่นกันต่อเลย เย้ ป้านาฟีเล่นกันต่อกันเถอะ วินาฟีฆ่าคนทั้ง7 คนนะ นาฟีไปเล่นกันเลย โอเค ล็อบบี้
เสมอ โอเค
นาฟีปะไปกันต่อ
No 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 no
นาฟีปะ นาฟีปะไปเริ่มกันต่อปะ นาฟีเปิดไมค์ ไปเล่นกันต่อ นาฟีเปิดไมค์ยังเปิดไมค์เร็ว เล่นด้วยกันนาฟีเร็วๆเปิดไมค์เร็วๆนาฟีจะเปิดไมค์ไหมไม่งั้นเราออกนะ อิมเพื่อนคนนี้เขาไม่เปิดไมค์
พี่ก็เปิดเองนะ มีเป็นเพื่อน
เอง นาฟีเปิดไมค์เร็วๆ ฟีเปิดไมค์เร็วๆค่ะนาฟีไม่ได้ครับ
พี่เอิร์ดเองได้เหรอ
นาฟีเปิดไมค์ นะคะนาฟีช่วยเปิดไมค์หน่อย ไม่งั้นเราออกนะ นาฟีเปิดไมค์หน่อยช่วยเราเปิดไมค์ช่วยเปิดไมค์แค่นั้น นาฟีเปิดไมค์หน่อยนาฟีเปิดไมค์เรา เอ้ยนาฟีเปิดไมค์นาฟีช่วยเปิดไมค์หน่อยเราขอร้อง เปิดไมค์หน่อยเปิดไมค์ ไม่เข้าใจคำว่าเปิดไมค์
เปิดไม่
เร็วๆนาฟีไม่งั้นเราออกนะนาฟีเรียกหรือยังไปเร็วไปเล่นกันเถอะเราอยากเล่น เย้นาฟีเปิดไมค์ด้วยนะอย่าลืมเปิดไมค์ด้วยนะนาฟี
อุ๊ย มา
ดูดิมันมีขนดูดิ
มันคนลุกอะ
นาฟี ต้องไปนะนาฟีไม่งั้น ไหนนะ นาฟีอยู่ไหน นาฟีอยู่ไหนโอ้ยนาฟีอยู่นี่นาฟีที่รัก ไปเล่นกันเลย นาฟี นาฟีเล่นเลย ตอนนี้นะคะ นี่
ที่ ลี่ เอาไป
คือพี่นี่คือพี่ นาฟีลงเลยไหมนาฟีเราเจอกันที่สะพานคู่นะนาฟี เจอกันที่สะพานคู่นาฟีเห็นคำว่าสะพานคู่ไหม นาฟีไปที่เจอกันที่สะพานคู่นะเจอกันที่สะพาน เจอกันที่สะพานนะคะ สะพานคู่ตรงนี้แถวๆนี้น่าจะมีรถนาฟีต้องขึ้นรถมากับเรา นาฟีอยู่ไหนนาฟีลงมาแล้วใช่ไหมนาฟีจัดการให้ด้วยนะ คู่ตรงนี้คือสะพานคู่ แถวๆนี้ไม่มีรถเลยนาฟีอ๋อมีนาฟีนาฟี นาฟีอยู่ไหนนา ฟีอยู่ไหนนาฟีอยู่ไหนนาฟีอยู่ไหน เขาชอบพูดไง โอเค ไปนาฟีอยู่ไหน หาเพื่อนไม่เจอ ตอนนี้ นาฟีอยู่ไหน นาฟีหมายเลขอะไร เพิ่งมาดราม่า เข้ามาไหนอุ้ยนาฟีนาฟีตรงนี้มีคนตรงนี้มีคนอุ้ยตายตาย โอ้ my god ไม่ต้องชุบแล้วตายแล้วโชคดี นาฟีชุบไหม ชุบเราชุบเราเดี๋ยวนี้ชุบเราเดี๋ยวนี้นาฟี นาฟีไม่รู้หรอกเราอยู่ที่ไหน อีก2 เมตรนาฟีเห็นไหม การชุบเนี่ย นาฟีชุบตรงไหนเนี่ยนาฟีนาฟีอีก2 เมตรนาฟีไม่เข้าใจเรานาฟีต้องชุบเราไม่งั้นเราจะ
ยังไปช่วยตัวเอง
มีคนตายแล้วดูเขาวนแมลงสาบ นี้พี่มาแล้วพี่มาแล้วนาฟีขอบคุณเราต้องขอบคุณนาฟีมากนา ฟี อยู่ไหนนะรถ พี่อยู่ไหนนะ เอารถพี่อยู่ทางนู้น ทางนู้นไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ไป นาฟีอยู่ไหนตอนนี้ นาฟีอยู่แถวนู้นใช่ไหม แถวนู้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปหานะสักครู่ เราขออยู่ในแถวนี้แป๊บ ตอนนี้เรามีปืนเล็กมาก แล้ว
มันเป็นปืน AK เนี่ย
ไม่มีปืนแล้วแถวนี้
ถ้าพี่เอาปืน AK มาใหม่
พี่จะเอาปืนไหนล่ะไออิม อุ้ยตายแล้ว ไป
ก็เอาปืนอันยักษ์สิ
เราหานาฟีไม่เจออะ
ก็เอาปืนม่วงดิ
หานาฟีไม่เจอ
พี่ก็เอาปืนม่วง
นาฟีอ๋อนาฟีอยู่ไกลจากเรามากเราต้องรีบกลับไปหานาฟีก่อน
ไป พี่ก็เอาปืน
นี่แถวนี้มีสัตว์ประหลาดนาฟี เราเจอนาฟีแล้วเราเจอนาฟีแล้ว เราเจอนาฟีแล้ว ไปหานาฟีก่อนแต่ตอนนี้เราต้องหารถขับรถก่อน เพราะรถมันไวมาก
นี่นะ
ไหนอันนี้รถขับไม่ได้ครับอิม
ไม่อะ
ห้ามพูดคำหยาบ น้องๆทุกคนคะตอนนี้เรากำลังอัดวิดีโอนะคะ ปืนนี้ไม่ได้ อุ้ยตรงนี้ใครนะ ใครวิ่งว่านผ่านไปนะ เราว่านั่นนาฟีนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นาฟี
สวัสดีด้วยเนี่ย
ลงมาลงมาสินาฟีนาฟีอยู่ไหนนะ นาฟีอยู่ไหนนะ เราจะสามารถชุบได้ตรงไหนบ้างนะ อ๋ออีกนาฟีเราสามารถชุบได้นะ ทำไมออกอ่ะออกแล้วไง รูปหัวใจข้างหลัง ไปไป ขอบคุณเรารักนาฟีนะ เราจะชุบ ชุบ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เราต้องทำยังไง อ๋อชุบชุบชุบนาฟีไปหนึ่งเรากำลังชุบนาฟีอยู่สักครู่ นาฟีมีคนมา นาฟีมีคนมา แต่ถ้าไม่ได้
เป็นไร
ฉันเกลียดแกฉันจะไม่รักเกตตลอดไปนาฟีนาฟีไม่ต้องโมโหกับเรานาฟีเข้าใจเราด้วย เราเป็นมือใหม่ใช่ไหมอิน ใช่โอเค
ไม่ใช่ ไม่ใช่มือใหม่
ถึงงั้นนาฟีก็ไม่ได้สังหารใครสักคน
ต้องดูพี่เอ๋ยดีทำไมพี่เอ๋ยถึงสีดำ
นาฟีเก่งนะนะพี่ว่าเขาเก่งกว่าพี่นะ
แล้วทำไมพี่เก่งอะ ไม่เป็นอิมอะ อิมก็เก่ง เอออิม
นาฟีทำมันต่อ อ้าวนาฟี นาฟีอยู่ไหนนะ นาฟีเอา งงเลยนะ
พอแล้ว ไปนอนแล้ว
เอาพี่ไม่มีอ่ะเอาตัวละครไปไหนแล้วเนี่ย
ไปกินข้าวอะไรยังไม่
กินว่าตะเกียบก็ไปกินดิน้องแม่ทำไมพี่ ก็ไปกินข้าวสิ
รอแม่ออยอยู่